จำไม่มีวันลืม พิ้งกี้เปิดใจหมดเปลือก โดนโกงสูญเงิน10ล้านบาท ชีวิตพังทลาย บทเรียนราคาแพง สูญเงิน10ล้านบาทพังทลายหมด ต้องมาขายของและรับงาน หน้ามืด บางทีเราก็มองไม่เห็นคิดว่าใช่แล้ว มันไม่ใช่ เงินหายไปเยอะ พิ้งกี้สาวิกายอมรับสูญเสียเงินเป็น10ล้านบาท คนเราบางทีต้องเจ็บก่อน ถ้าไม่ทุกข์จะไม่เห็นความสุข เจอพิษ Forex 3D จนต้องมาขายของ ทำอะไรทดแทน เงินที่เก็บไว้ 3-4 ปีโดนไปเยอะมาก เงินเก็บหอมรอมริบส่วนตัว ไม่คิดให้ดี ลงหมดหน้าตักก็พังทลาย มดดำคชาภาพิธีกรบอกว่า จนต้องกลับมาเล่นละคร พร้อมทั้งแซวเอาเงินที่เก็บสะสมช่วงไปแต่งงานมีสามีมาลงหมดเป็นยังไง พิ้งกี้หัวเราะโดนจี้จุดถึงกับนั่งไม่ติด ยอมรับมันเป็นจังหวะชีวิต คนเราต้องเจ็บก่อน บางทีจะไม่เห็นความสุขที่สุด ถ้าเราไม่ทุกข์มาก่อน ถามว่าเสียเงินเป็น10ล้านเครียดไหม พิ้งกี้บอกว่าไม่เครียด ถามอีกว่าแม่อ้อยคุณแม่ของสาวพิ้งกี้ปล่อยมาได้ยังไง พิ้งกี้กล่าวว่าคนเราบางทีมันหน้ามืด บางทีเราก็มองไม่เห็น บางทีเราคิดว่าใช่แล้ว มันกลับไม่ใช่ บางทีเราต้องมองไกลไปอีก ถือว่าไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com